สวัสดีครับ สวัสดีพี่แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ
ประมาณเจอยังต้นเด้อ ของไผ่นี่ ของไผ่นี่ ของไผ่
แนวกิน
ว่าเดี๋ยวมาให้เจ้าอีหลีเลยนี่
ที่ดีบอกเราอยู่เป็นแด่เราหูว่าเราสิได้เงินมันเราถือบักม่วงมาหลักก้อนเหรอ
โอ้ยเรารัก เรารักห่างห้างมาก
มันบ่แม่น
มาหลายเชนเอานี่มานี่
บักม่วงต้นนี้ใครเห็นนั่น
ถ้าเบิ่งฮอด
อยู่ใส่
อยู่ข้างโบสถ์หลวงพ่อนั่น
อย่าเงินบอก
บ้าป้อม
โอ้ย
บัวเขามี
พี่น้องวันนี้เงี้ยผมมาให้มือขึ้น
ที่
หลักฐานว่าแห้งแล้ว
แต่ว่า
มันหน่วยไง
สองสามต้นอยู่ข้างโบสถ์
เพิ่นซื้อไว้อย่างว่า
เราจะเอามาแลกเงิน
หน่วย พันอย่างบ่
สองสามต้นอยู่ข้างโบสถ์พันนี่แหละอยู่นั่นงามงาม
เดี๋ยวเด้อพอจังค่อยเอาเด้อเดี๋ยวค่อยสิประกาศหาดอก
เออ
บ้านแล้วธุระอยู่ผู้จ่าไปลากบักม่วงไม่ไม่
เพิ่นว่า แนวกระบองแรกสร้างกระบองไอ้สู้ๆโค
สิบ่ได้ยางไปวนพญาวันซะติบ่
อันหมอลำเก่าบอกว่าเอ้ยมันยากเก่าบ่
กะสิเก่าตัวเฒ่าปานนี้ไหม
เฝ้าบ่เนี่ย ว่าจะเฝ้าบ่เนี่ย
บ่ฟังบ่ฟัง
เออบ่เฝ้ากับมาแล้งยังเอาเที่ยวเดียว
เออ ฮะแน่ใจอยากได้สองไหม แล้วจะเอาเทียเดียวยังไงเลยเนี่ย
เอาคลิปนี้ไปสักนิดสักก่อนพี่น้องกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง
สวัสดีครับ
มาพอหยุดกินข้าว
กินกิน ปั่นปั่น
ยายไล่เจ้ากินโดนเหรอเด้อสมบ่ออกก็ออกเด้อ
คนกำลังเสียกำลังกินพันกำลังนะครับ
พี่น้องวันนี้เนี่ยผมมาให้สองถุง ยศนี่ยศผมเด้อ
ครับผมครับ
เอาไปให้ทีมในที่ถุงนึง
เมื่อน้องเล่นอยู่ใส่เหรอ
หมองอยู่หมองเศร้าดีดีพี่น้อง
มันแท่นท่านมันแท่นนะครับ
พากันแย่งแล้วค่ะ
ท่าน
บ้านพ่อแม่นี่เนี่ยบ้านแท่นมือเขาเล่นที่บ้าน
แม่น คันบ้านแท่นนะพ่อพันบ้านแท่นครับคันบ้านแท่นไป
เวทีเฮาเริ่มตั้งนะครับพี่น้อง เริ่มทำการแสดงครับ บัตรราคา120 บาทนะครับพี่น้อง บัตรแข็งมีรุ่นรางวัลทองคำ ถ้าผมจำบ่ผิดนะครับ ยานแต่บ่ได้หมอง ฟ้าวก่อนหมู่หลับนอนก็บ่หลับ จักเอาไปไว้ไสเบิดเงินทอง บ่มีหม้องสิไว้ละเงินทอง
หลายคักเงินน่ะ
บัดลูกชายอะนะจกหาเหรียญบาทก็ยังบ่พออยู่ ครับเวทีเฮาตอนนี้ก็กำลัง เริ่มลงมือทำการแสดงครับสังกะสีก็อ้อมเอาจนเบิดนะครับพี่น้อง โคนจนปิดจนหอดทางนะครับ เอาพื้นที่แบบกว้างขวางครับ เดีย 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 สนามตะกร้อ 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 <laughs> ลูกพี่มาแล้วลูกพี่สวัสดีครับ ฮอดแต่เว็นนั่น บ่ฮอดแต่เว็นบ่มีทางเข้าโอ้ยทางเข้ามีบักหลายหนึ่งพู้นอ้อม
ที่แคบๆก็ยังเป็นเสีย
แม่นครับ เราย่นออกมาอีกข้างหน้าก็จะ ได้อยู่ดอกประมาณ3-4พัน แม่นบ่ คือมื้อคืนนี่เนาะโอ้อ้อมเอาหลายก็ได้จนเต็มเนาะ <laughs> แฮ่งอ้อมหลายแฮ่งได้หลายมันขยายก็สิได้อีกอยู่เดะมื้อคืนนี้ <laughs> ผมว่า
คนหลายเนาะ
แม่นครับคนหลายคัก
หน้าโรงเรียนมันใหญ่ๆนะ
ข้างนอกอยู่กองเอเหล่อยู่ข้างนอกก็มีครับ
เก็บบัตรละ200บ่
<laughs>
ค่าโรงเรียนเป็นล้านกว่า ข้าว คนละหน่วยหมู่บ้าน
หน่วยเดียวกันครับ แม่นบ่อ๋อคนละคันคนละคัน
ว่าเราพี่นะ
มื้อวานล็อกมื้อนี้อีกชุดหนึ่ง แม่นครับ หน่วยที่สามกำลังสิมาเดะ หน่วยที่สามจะเอาไปลงอยู่มุกดาหาร เอารถไปประจำอยู่มุกดาหาร ชุดนี้อยู่ร้อยเอ็ดกำลังหาคนอยู่ครับ ชุดนี้อยู่ร้อยเอ็ด ชุดนั้นอยู่ชัยภูมิ
จอดไสจอดบ้าน
จอดร้อยเอ็ดเลยครับคันนี้
บ้านไส
น่าจะเป็น คนขับแม่นครับ พอขึ้นจักหน่อยก็หน่วยสามหน่วยสี่ไปแล้ว
สิบ่ได้หาเสียได้10หน่วยเลย
<laughs> โอ้ก็จั่งซั้นตั่วเนาะ <laughs> จอดประจำทุกจังหวัดเลย
ถ่ายจั่งซี้ยอดวิวดีบ่
บ่ครับ
เยอะแยะ
มันก็ผมก็
พอ4-5,000บ่
บ่ถึงครับ ผมเต็มที่หลายที่สุดเลย 1,200 1,300ครับ <laughs> ก็
ถ่ายพอได้เคลื่อนไหวซื่อแม่นบ่
ถ่ายไปเรื่อยๆพอให้แม่นครับพอให้พี่น้องได้รับชมสถานการณ์เคลื่อนไหว
เอาพอได้รู้ว่าความเคลื่อนไหวไปจั่งใดมาจั่งใด
แม่นครับ แต่ละมื้อแต่ละวันเป็นจั่งใดแน่ เอาล่ะ จากแดดเปรี้ยงๆมื้อแลงฝนตกแท้สู <laughs> จับไปจับมา ฟงตำหัวกันอีกซะล่ะเนาะ
ไปใหม่คนมึงอยู่
<laughs>
ใหม่
แต่ละมื้อก็พอได้ค่าข้าวค่าน้ำมื้อละ20 30นะ พอละ แต่ว่าผมก็ลืมถามเพิ่นว่าเป็นงานอิหยัง คือยังเงียบมิดจีรีอยู่
มันของตลาดคลองถมบ่
แม่นครับ ของตลาดนัด
ปลายๆ ฤดูกาลเป็นบุญมกขเวียด บุญ
ช่วงพุ้นล่ะครับ ปลายๆ แม่นครับ จั่งสิม่วน แม่นเดือนหน้า เดือนฮื้อเนาะ ช่วงนี้ล่ะเนาะ เอาไปลงบุญบั้งไฟเบิ่งเด้เนาะ มักคือสิม่วน <laughs> กางแล้วบ่ ลูกชายข้อยกางไว้ไส ในศาลา
หนูบ่ได้กางให้ลูกชายพ่อตอน
เอาติ ผู้ใดล่ะ
เชิญลงกาง
อ๋อ ป๊าด เต็มอะยะ เฒ่าแม่ ลาวบ่หลับบ่นอนเด้ ลาวปูสาดท่า จัดแจงพื้นที่ท่า ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ แดดร้อน